The DJ's gonna rock your ass.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ในงาน NPE Pro Audio and Electronic Fair 2014 ค่ะ ในรอบนี้ค่ะยุมีสินค้าพิเศษมาแนะนำให้กับทุกท่านนะคะได้รู้จักกันเป็นเซตนะคะ PA ชุด 1 เซตนี้เลย แต่จะแนะนำไม่ได้ดีที่สุดนะคะ ต้องขอเชิญค่ะท่านนี้เลยนะคะ เป็นวิศวกรของเราค่ะพี่โจค่ะ เชิญค่ะ สวัสดีค่ะพี่โจ เซตนี้มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจบ้างคะ
เซตนี้นะครับตัว จะมี Power Mixer นะครับ Power Mixer เนี่ยจะเป็น 8 Channel นะครับ ซึ่ง Power Mixer ตัวนี้จะเป็นแบบสเตอริโอ นะครับ กำลังขับต่อข้างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 500 วัตต์ นะครับ มันจะมาคู่กับลำโพง FQ 300 นะครับ FQ 300เนี่ยกำลังขับต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ 300 วัตต์ นะครับ ซึ่งสามารถรองรับกับตัว Power Mixer นี้ได้ ซึ่งมันจะค่อนข้าง match กันพอดีนะครับ คุณภาพเสียงออกมาเนี่ยจะ มีความชัดเจน
และด้วยคุณสมบัตินะคะของชุด PA1 เนี่ยค่ะพี่โจเขาจะเข้าเหมาะกับงานประเภทไหนของลูกค้าคะ
ตัวชุด PA1 นะครับ มันจะได้งานหลายหลายประเภทนะครับ ทั้งงานอีเวนต์ งานคาราโอเกะ นะครับ หรือว่างานสังสรรค์ในบ้าน ใช่ ซึ่งคุณสมบัติของตัว Power Mixer ตัวนี้นะครับ มันจะมี ตัว Graphic EQ นะครับ ตัวนี้จะเป็น 7 band นะครับ 7 ย่านความถี่ ซึ่ง Power Mixer ชุดนี้นะครับ มันจะมีทั้งหมด 8 Channel นะครับ มันสามารถประยุกต์ใช้ได้กับไมโครโฟน แล้วก็ใช้ได้กับพวกเครื่องเล่น DVD CD MD ต่างๆ หรือว่าเครื่องเล่นคาราโอเกะก็ได้ นะครับ แล้วก็อีกฟังก์ชันหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือสำหรับงานคาราโอเกะก็คือ Digital Effect นะครับ Digital Effect เนี่ยไว้สำหรับช่วยเสียงร้องนะครับ เวลาร้องเพลงมันจะได้ไม่เหนื่อย มันจะคือช่วยให้เราเอื้อนหรือว่าก็มีความก้อง นะครับ เสียงมันจะฟังแบบสบายๆนะครับ ตัวชุด Promotion ชุดนี้นะครับ ชุด PA1 เนี่ย ราคาปกตินะครับ ทั้งชุดเนี่ยทั้งลำโพง 2 ใบแล้วก็ Power Mixer 1 ตัวเนี่ย มันจะอยู่ที่ราคา 15,400 นะครับ แต่ว่าในงาน NPE Pro Audio and Electronic Fair เนี่ยปี 2014 เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ 11,900 บาทนะครับ ซึ่งสามารถจับจองแล้วก็เป็นเจ้าของได้นะครับ ผมการันตีว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับ คุณได้รับ คุณภาพที่ดีแน่นอน
โอ้โห แล้ววันหนึ่งนะคะ ได้ข่าวมาว่ามีจำนวนจำกัดด้วย ถ้าใครที่สนใจนะคะ ได้วิศวกรพี่โจเนี่ยนะคะ มาการันตีแบบนี้แล้ว รีบมาซื้อกันนะคะ ที่สาขาสำนักงานใหญ่บ้านหม้อแล้วก็ที่เซียด้วยค่ะ
The DJ's gonna rock your ass.